สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผมตอนนี้เราถึงหลังเวทีแล้ว หนูได้อะไรกินอ่ะ
สวัสดีค่ะแม่ลูกชิ้นทอดค่ะ แต่ว่าหนูซื้อสดสีไม้เด้ แต่ว่า
ลูกชิ้นทอด
มันหยิบเอาของไผ่ให้เป็นหาใหม่
อ๋ออันนี้เต็นท์ครูต้อย เมื่อวานเมื่อคืนเราก็มาจอบดูเต็นท์ครูต้อยนี่แหละ
เพราะว่าหนูกลิ่นอะไรนะหอมหอม
โน่นอยู่ทั้งรถไอ้ปุ่น
แม่งกินเหมือนกัน
อ๋อครูแต่ว่ามันเย็นดีมากเลยนะ
ก็เย็นดี
ใครกางให้คุณครูเนี่ย
กางเอง
พี่น้องครับเบิ้งหม่องยูครูต้อยมีแอร์ด้วยนะ แล้วก็เย็นดีมากเลย เมื่อคืนเรามาจอบดูครูด้วยแหละ แต่ว่าเราไม่พูดหรอกว่าเราเจอใคร
โอ้ย
โอ้ย
ตายแล้ว
กูต้องมีขนมมาปิดปากนะ <laughs> คือครูต้อยนะครับ อันนี้เป็นหลังห้านนะครับ พี่น้อง ว่าสิพาไปจอบพี่นนท์กับเขา นี่ไง ราชันทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
สร้างเงี้ยน
สั่งเฮียนอยู่ เวทีก็กำลัง สิแล้วครับพี่น้องคำมาคอมเมนต์ครับ สู้ๆเด้อ เราไปดูพี่นนท์พี่นนท์ทำอะไร อันนี้น่าไปเต้นพี่อุ้ย อันนี้ก็คือแม่บีคนเก่งขยันแห้ง กำลังสีหนึ่งเขาครับ หนึ่งเขาเพิ่ม เอาฟอกก็กินแขวแล้ว อิ่มแล้วบ่
แซ่บครับ
แซ่บ
พี่น้อง
แซ่บบะสัน
แซ่บปลาแดก
นี่เนื้อปลา เนื้อปลานะครับ วันนี้พี่นนท์ทำอะไร
วันนี้ป่นปลา
วันนี้เว้ยเจมบอลกินได้ เจมบอลกินได้นะวันเนี้ย อันนี้คือแล้วแล้วมันบ่นี่ โอ้ย <laughs> เขาได้ใส่ผงชูรสมันบ่ เอ้ยเดี๋ยวเราจะมา กินป่นปลาพี่นนท์นะครับ เพราะว่า หอมแล้วตอนนี้ หอมมากๆเลย ทุกวันเราไม่กินนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะกิน ทุกวันเราจะแบบ
อย่ามากินแล้วมัน6 โมงแล้ว
ฮะ
มัน6 โมงแรงแล้วเพราะว่าบ่กินข้าวหลัง6 โมง
อันนี้มันไม่ใช่ทอดมันไม่ใช่แป้งกินได้ครับ
ก็ใส่ผงชูรสคือเกาใส่น้ำปลามันนี่ไอโอดีน นั่นโอ้นี่ยังก่อเขาเอิญ
มันมีโซเดียม
เออ
มันกินได้
ไม่ได้หรอก
เราก็ลดเราไม่ได้กินเยอะ
โอ้ทุกคนน่าอร่อยมากเลย
เป็นตะแซ่บดีพี่น้อง
ป่นปลา
ป่นปลานิล
ป่นปลานิลแล้วก็ซุปหมากเขียนะ
ซุปบักเขีย
ซุปหมากเขียก็ป่น
โอ้ยน้ำลายแตก
ที่ผักกาบอยนนท์
นี่เดบักแตง
ผักกับมีเยอะแยะเลย
บักบวบเพิ่นเอามาให้เขาเมื่อคืนนั่นเด
เพิ่นเอาไว้ถ้าอ้อมมือ
โอ้ยออฟ
เพิ่นเอา
เจ้าต้องไปเบื้องหลังห้างจนเนี่ยตากซีนอยู่พุ่น
ตากหมูไปทอดขาย
<laughs> โอ้ยหอม
โอ้ยหอมเลยหอม
เอาคือบอกว่าเขาหูแท้น้ำปลาแดกเลย
ปลาแดกบ้านๆเลย
ปลาแดกบ้านๆเลย
นี่แหละมันเลิศ
โอ้ยหอม
ปลาแดกบ้านนี่แหละมันเลิศ
หอมมากเลยครับ
ก็จะบอกเมนูมาตักกันดีกว่า
หอมมากเลยครับพี่นนท์
น้ำปลาร้านัวๆเลยนะคะทุกคนนี่แหละครับว่าแซ่บนัวของแท้ของจริง
แซ่บครับ
ช่องหมอลำใจเกินร้อยนะคะ
แต่ว่า เจมบอลจะบ่คอยยางกายมาคั่วดอก
ไม่อยากมันหิว
เราเห็ดแซ่บ
อันนี้มันก็เลยมันอดอะไรมันเลยอยากเลย
มันอดบ่ได้ แมน มันอดบ่ได้อีหลี
คุณอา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 โอ้ย สดปนก่อนนะ
พูนอ้อมข้างคลอง มันเข้ามาตรงนี้ไม่ได้แม่เพราะว่ามันตัน บ่อ
อันนี้มันจะใช่อย่างมนุษย์ผงชูรสติ
เกลือครับ
เพื่อเอาจะเอาประทัดปรุงที่นี่
เรือครับ บ่อเอา
โอ้ปัดพี่น้องพี่น้องรับตาไว้50,000ตารับตา
คันปรุงแล้วเจ็บ
รับตารับตา คุณเจ้ารับตาท่านบอรับตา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  นี่ไง เคล็ดลับความสวย
<laughs> สูตรเด็ดนั่นบ่
บอกให้หลับตาทำไมไม่หลับตา บอกให้หลับตาสวัสดีค่ะ
ป้าไปตาแสบครับ
บอกให้รับตาพระเจ้าเขามารับก้นป่าแม่กับซุปเปอร์เกีย ต้มไข่พะโล้มันเบื่อแล้ว
บ่เบื่อแม่ถ้าแม่ต้มไม่จักหมอก็สิดี
ซุปเปอร์เขือ
เอาคนตำบ่หน่อยั
สวัสดีคร บ
คนตำบ่แหลกเนาะ
สวัสดีแม่แม่ครับ อะไรก็ครับ น้องปามี่ยุเต้นครับ
เอาคุณทางคุณเด้อ ฟัง
โอ้ยบักหลาสวัสดีครับ ไอ้ค้าตาเหลียวเบิ่งกันซุปบักเขียน้ำลายไหล
เออน้ำลายไหลอีหลีโอ้สุ คุณก็มาต่ำบ่คุณบ่ได้ต่ำเลย
แซ่บอีหลีแม่แล้วเฮ็ดกับข้าวแซ่บ
คุณบ่ได้ต่ำ
<laughs>
คนต่ำเขาต่ำจังซี่ก็ได้
โอเคครับพี่น้องมาเด้อ
เขาต่ำจังซี่ก็ได้เลย
เราอย่าแซ่บอีหลีพี่น้อง
นัวนัวเอา
เบิ่งแต่หุ่นพี่แจ็คกี้โลดแซ่บบ่แซ่บ
ไม่ได้กินแล้วเกีย
อย่ามาเบ้า
กินชุ่มมือ
อุ้ยเอียงนี่เอียงนี่
เกลือครับเปิดแล้ว
เกลือ
โอ้ย
พอแล้วผม
บ่
คือว่าน้ำปลาแดก
เดี๋ยวจบไล่กันใครไหม
อันตั้งใจกินแล้วทำไมกิน
<laughs> จบไหลก็ใจไหมแล้วอ่ะ
ไหม
มาพี่น้องแซ่บอีหลีนะครับแซ่บมากหมอลำวันนี้
โอเคครับพี่น้องมากินข้าวเด้อ
มา
มูเจ้าได้หยังกินบ้างคอมเมนต์บอก
รีบมากางมาปูสาดแล้วก็มากินข้าวเด้อครับ
หน่อยเด้อ พวกหมอลำใจเกินร้อยได้ปูนป่าก็ซุปบะเขีย
แมนแล้วครับ
พี่น้องได้หยังกินคอมเมนต์บอกกันหน่อยแลกเปลี่ยนแนวกินกัน
คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อ
ตักมาสู้กินจะสวยนะเด้อ
ครับเห็ดมาส่งจากหมอก็ได้ครับ
ไปอยากซิมเลยเด้อนู่น
เป็นกระแสที่ดีพี่เจ๊
เอาไปเรียกใส่ผมบ่นัวไปใส่เกลือ
โอ้ยน้ำลายแตก แม่บีขอถ้วย2 ใบนะครับ
ดำไปแม่คือปาดใส่หมอเด้อไป
อีแม่เห็นหนังนั่นแม่เห็นหนังกิน แกงผักหวาน
เพิ่นมีแม่หักอยู่ทางพี่แม่หักกับผักหวานมาส่ง
อ๋อ แม่หักตูมตาม
เพิ่นเลยสิแกงสู่ลูกเพิ่นกิน
กินน้ำแน่เด้อแม่
ยายให้กินน้ำ
<laughs> กินน้ำแน่ บักหลาขอกินน้ำแน่ มันบ่ทอดบักหลากินอยู่ดู
จะบอกเสียไหม
นี่แดงซอนซูบเคียแล้วพี่น้อง
อันเพิ่นบ่ต่ำมันนะค่อยคั่นมันแหลกเละ